สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศนะคะโซนบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเฟสใหม่กันค่ะ
ค่ะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเฟสใหม่ของเรานะคะ ก็มีบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ บ้านพร้อมจะเป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนเลยนะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงแปดสิบสี่ ตารางวานะคะ หลังนี้เรายังมีห้องมุมนะคะ ที่มีเนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวาว่างอยู่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ จะเป็นบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยค่ะ
นี่นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ จะอยู่มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ทุกหลังเลยค่ะ
ค่ะ พื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ โครงการก็มีการปลูกหญ้าไว้ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจัดเป็นมุมสวนหรือว่ามุมนั่งเล่นหรือว่าปลูกต้นไม้ได้นะคะ แต่ละหลังนะคะ เนื้อที่จะไม่เท่ากันนะคะ ขนาดจะไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่าง แล้วก็เข้ามาชมโครงการได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกหลายราคานะคะ หลายขนาดนะคะ ตอนนี้นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราค่ะ จองบ้านเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีส่วนลดค่ะ หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็รับฟรีนะคะ ของแถมหลายรายการเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโครงการของเรานะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าติดธรรมชาติแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ลูกค้าที่ชอบทำเล แบบนี้นะคะ หรือว่าชอบธรรมชาตินะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่โครงการของเรา หลังนี้นะคะก็ยังว่างอยู่นะคะ ในส่วนของหลังนี้จะมีเนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวาค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็จะมี หญ้านะคะ เราก็ปลูกหญ้าสีเขียวๆไว้แบบนี้นะคะ ทุกหลังเลยค่ะ
แนะนำเลยนะคะ หลังนี้ก็ มีเนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวานะคะ บ้านเลขที่ เจ็ดทับแปดสิบสอง นะคะ ยังว่างอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ หลังนี้ค่ะ แนะนำลูกค้าเลยนะคะ เป็นมีพื้นที่ขนาดกลางค่ะ
ค่ะโครงการของเรารอบๆโครงการของเรานะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าธนาคารนะคะ บริการขนส่งต่างๆนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะมี เยอะเลยนะคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการขนส่งค่ะ บริการ สินเชื่อต่างๆนะคะ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นถนนสายหลักเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเดินทางไปเซ็นทรัลสนามบินนะคะ ก็สะดวกนะคะ เป็นถนนสายเอเชียเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจถึงความปลอดภัยนะคะ เพราะว่า ติดถนนสายเอเชียการเดินทางก็สะดวกแล้วก็ไม่เปลี่ยวแน่นอนนะคะ ค่ะ เราก็มาสิ้นสุด ของโครงการแล้วนะคะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านนะคะ แนะนำเข้ามานะคะสำนักงานขายของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ